เอาละครับ สวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับเบสนะครับ วันนี้เราจะมาฆาตกรรมหมู่กันนะครับ สำหรับตัวที่ผมจะฆาตกรรมนะครับโอ้โห ไปดูกันเลย นะครับ ตัวนี้นะครับ isco 14 นะครับ ตัวละแสนกว่านะครับ ดูนะครับว่าผมจะได้บวก 5 ไหมครับ ตัวแรกไปเลย บวก 2 นี่ไม่ต้องคิดมากนะครับเอาไปเรื่อยๆเลย นะครับติดไป นะ บวก 2ไปเรื่อยๆกันนะครับ นี่ครับ isco นี่เป็นตัวที่ผมก็อยากใช้เหมือนกันนะครับ แต่ไม่มีโอกาสโอ้โหบวกแตกนะครับบวกแค่หนึ่งก็แตกแล้ว ตายไปละ2ครับ ตอนนี้ครับ ดูครับติดไป ติดเซ นะครับโอ้กดผิดครับกดผิด บวกไปครับ ติดไป นี่ไงครับนี่ไง เอาอีกตัวหนึ่ง มาติดมา ติดโอ้โหแตกครับ ตายไปนะครับโอ้โหมี กู้คืนได้นะครับ ไปละ3ตัวครับ นี่ครับบวก ได้บวก2สัก5ตัว6ตัวนี่พอนะครับ ผมจะขึ้นบวก3ละ นี่ครับ โอ้โหแตกนะครับ โอ้โห ไปครับ เอาอีกตัวหนึ่งครับดูครับ อัดชนหนึ่งทีแล้วก็ออกมาแล้วก็กดเลยครับ สูตรนี้ติดตลอดนะครับ นี่นะครับ มาดูขึ้นบวก3กันครับ นี่ครับ 1,500,000นะครับ ให้มันชนกันหนึ่งรอบ มันได้ออกมาแล้วก็กดนะครับ โอ้โหสูตรใช้ไม่ได้ผลครับ โอ้โหได้บวก2ขึ้นมาครับ เอาใหม่นะครับ ใช้สูตรเดิมครับแต่กดคลิกค้างไว้ ออกมากดปล่อยนะครับ ติดป้าย โอ้โหแตกครับ บวก1มาโอ้โหแตก ขึ้นบวก2มาครับ ไป บวก3มา โอ้โหแตกอีกครับ โอ้ได้บวก1ขึ้นมา เอาให้กูสักตัวเหอะวะ มา มาครับมาครับ นี่ไง นี่ครับนี่ไงมาแล้ว นี่เอาอีกตัวนึงครับ ชนหนึ่ง แผนยอดเฮียบชนสอง ชนสามชนครั้งสุดท้ายครับไป ดูครับ isco บวก3ติดไปสิแตก นะครับ ขึ้นบวก4เลยไหม บวก4 3,900,000เอา1 บวก 1ก่อนดีกว่า นี่ครับ มากดเลยครับ โอกาสติด 60% ครับ นี่ ครับขึ้นบวก4กันเลย โอ้เหลือผู้รอดชีวิต3ตัวนะครับเดี๋ยวผมขอลบอันนี้ทิ้งครับ มาครับ มีแผนครับ เอา isco นี้เข้าไปในเกมก่อนนะครับนี่ครับ มา ชนกัน1 2 3จะไปครับ isco บวก4ครับโอ้โห isco บวก4ครับโอ้โหกำไรแล้วครับตอนนี้กำไรแล้ว บวก5ครับ ในผมก็ ขึ้นชื่อชนะนะครับ ฆาตกรหมู ฆาตกรรมหมูครับ ขึ้นบวก5แม่งเลยครับ ครับ ผมขอ นี่ก่อนนะครับ ออกไปตั้งหลักแล้วเข้ามาใหม่ครับ เอาละครับ isco บวก5จงติด isco บวก5จงติดนะครับดูครับ มองตาไปครับ isco ครับ ติดแน่ครับไป ติดสิ มาสิครับโอ้โหมาครับ isco บวก5ครับโอ้โห ขอเซฟลูกก่อนครับ ไป ครับ ผมก็ได้มาร่วมเสริมทัพอีกหนึ่งตัวนะครับ นี่ครับ isco บวก 5ดู stat ครับสตาร์ทครับ ไม่พูดผิดเลย <laughs> นี่ครับดู ใช้ได้ครับใช้ได้ เดี๋ยว ถ้าครบ100 sub ครับผมจะขึ้นบวก 6ให้ดูครับ นี่ครับบวก 6ก็ตัดประมาณนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ